เออเห็นนะ เห็น คามากับศพเหรอ โย่ สวัสดีครับ พบกับผมนาซาวันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ในชื่อ map Deadline ครับผม ซึ่ง map นี้ครับเป็นหนึ่งใน map โปรดของผมเลย แต่ก็ต้องยอมรับตรงๆนะครับว่าช่วงนี้ map มันค่อนข้างที่จะ lag มาก ก็เลยก่อนอื่นผมต้องขอบอกเลยว่าในคลิปนี้คลิปมันตัวเกมมันอาจจะดู lag ไปมากต้องขออภัยครับผม เพราะว่าในอัปเดตล่าสุดไม่รู้ว่าเขาอัปเดตว่าแก้เรื่องอาการ lag หรือยัง เพราะว่าแต่ก่อนหน้านี้ map เนี้ยมันเคยเล่นลื่นมาก แต่จนผมห่างหายจากการเล่นเกมไปสักพักหนึ่งแล้วเพิ่งกลับมาเล่นอีกรอบก็เพิ่งเห็นว่ามันมีปัญหาอาการ lag แบบหนักมากครับผม อยากที่คลิปก่อนหน้านี้ที่ลงไปล่าสุดที่เล่นใน map นี้เหมือนกันนะผมที่ว่า ping สองร้อยห้าสิบ มันก็ยังเป็นจนถึงทุกวันนี้ที่ผมลอง testing เอ้ยผมลองเล่นกันมาครับผม โดยวันนี้ครับผม โดยวันนี้นะโอ้ย โดยวันนี้นะครับผมจะมา challenge ตัวเองโดยการเล่น snipe ครับผม เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่ snipe จ๋าๆเลย แต่จะเรียกว่า Scout Rifle นะครับผม ซึ่งผมได้ดูคลิปของพี่แดนทีมแทงโก้มาครับผม เกี่ยวกับคอนเซปต์เกี่ยวกับ Scout Rifle แล้วมันน่าสนใจดี ก็เลยเดี๋ยวจะมาแต่งกันครับผม สองแบบด้วยกัน โอเคครับ และนี่คือเซตแต่งของ Scout Rifle ชุด ชุดแรกครับผม ซึ่งแต่งไปตั้งนาน พอกดว่าจะมารีวิวแต่ละชิ้นส่วนก็อย่างที่เห็นครับ ไม่ขึ้นอะไรเลย อันนี้ก็จะทำเป็นลำกล้องให้ อัน อันนี้มาพูดอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นลำกล้องให้สั้นลง แล้วก็ติด Flash Hider ครับผม เพื่อลดแรงถีบครับผม แล้วก็ใช้ scope คูณสาม พร้อมรางเสริมขึ้นบนอีกนิดหน่อยครับผม ก็เซตนี้เลยเดิมๆเหมือนสไน Scout Rifle เดิมๆสำหรับเน้นการล่าสัตว์นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเซตที่สองครับผมของเจ้า Scout Rifle นะผม ก็ลำกล้องเหมือนเดิม แต่ลืมติด Flash Hider ครับผม อ่านี่แล้วก็ติด Flash Hider เพื่อลดแรง recoil ครับผม อ่า upper เอ๊ะเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า ชุดสต็อกครับผมก็จะเปลี่ยนเป็นของอะไรจำไม่ได้ครับผมไม่ขึ้น แล้วก็จะเพื่อติดพวกรางพิทาคินี่แต่ไม่ได้ช่วยอะไรครับ ผมเน้นเบาเฉยๆ แล้วก็กริปมือ เน้นสามารถไม่รู้มันช่วยในการจับถือเบาลงกว่า แล้วก็พานท้ายแบบเดิมของมันเลยนะครับผม dot ที่ใช้ก็จะเป็น red dot แล้วก็ซูมหลังไว้เผื่อระยะไกลนะครับผม รวมๆก็ประมาณนี้ โอเคครับผมมาเริ่มในเกมแรกผมจะใช้เจ้าตัว หมายเลขสองในการลุยครับผม ซึ่งจะเป็นโหมด เอ่อ Capture นะครับผม โหมดยึดฐาน แต่ละจุดทั้งจุด A B C ตอนนี้ทีมผมยึดไปได้แล้วสองจุด เดี๋ยวเราไปดูจุด B กันเลยดีกว่า ค่อนข้าง นะนะนะมีอาการมีอาการแล้ว นึกว่าจะดีขึ้น เหมือนมีอาการกระตุกหน่อยๆนะครับผม แมปนี้เป็นแมปใหม่ครับผมที่เพิ่งมาเลย เป็นแบบเหมือนสนามบิน อ่า วิธีกดซูมหลังนะครับผม กดตัว Y นะครับผม โอเค ตอนนี้แมปนี้สไนน่าจะได้เปรียบอยู่นะครับผม เพราะว่ามันมีจุดให้ซุ่มดักเยอะอยู่ เห็นได้ชัดเลยว่า มีอาการค่อนข้างแหลกอีกแล้ว เอ้ย เหมือนทีมเขาจะยังไม่ค่อยบุกกันเลยนะ สแกน สแกนพื้นที่ครับผม เราบี เราบูมบามเขาเฮ้ย เฮ้ย ทำไมเพื่อนล่วง <laughs> ทำไมเพื่อนล่วงต่อหน้า นั้นอะไรอ่ะ เอ๊ะ เหมือนเห็นศัตรูแวบๆครับเมื่อกี้ โอเคครับ ทีมของเรายึดบราโวได้แล้ว เป็นเรื่องที่น่ายินดีครับผม แต่ตอนนี้ผมยังไม่เห็นศัตรูเลย ไปไหนกันหมด โอเค นี่เพื่อนเรานะผม ดันเข้าไปต่อครับผม ไปพยายามคุ้มกันจุดแคปนะครับผม ฮะ ชนะแล้ว <laughs> ชนะแบบงงๆ ชนะแบบยังไม่ได้เล่นอะไรเลย โอ้ยังไม่ได้ลั่นสักนัดเลย <coughs> โอเค เดี๋ยวเราไป แมปใหม่กันเลย เอ๊ะ แมปต่อไปเลยนะผม เมื่อกี้ยังไม่ได้ยิงอะไรเลย มาในเกมที่สอง ตามเมื่อกี้ไม่นับนะครับผม อันนี้จะเป็นแมป อีกแมปหนึ่งที่ค่อนข้างจะเล่นในเน้นระยะประชิดพอสมควรนะผม เรายังคงเป็นแมป โหมด ยึดฐาน เอ บี ซี Alpha Bravo Charlie นะครับผม ซึ่งพื้นที่ โอ้โห ดู ดู ดูอาการเลย เหมือนวันนี้อาการแหลกจะน้อยลงกว่าแต่ก่อนนะผม รู้สึกได้เลย ว่าอาการแหลกน้อยลงมาก โอเค พักก่อน พักก่อน ถือ ถือนานแล้วเหนื่อย โอเคครับ ตอนนี้เพื่อนยึดชาลีได้แล้ว กำลัง มันกำลังจะดันไปบาโวนะผมตอนนี้ <coughs> เดี๋ยวเราคุ้มกันจากด้านหลังเอา เหมือนกำลังตึงเลยครับ ตอนนี้ โอเคครับ เพื่อนเข้าบาโวเรียบร้อยแล้ว แล้วเหมือนจะ <laughs> เหมือนเพื่อนก็ไปแล้วในบาโว โอเค เดี๋ยวผมต้องลงไป สมทบกับเพื่อนแล้วผม ตอนนี้เพื่อนกำลังดันไปบาโวกัน ส่วนที่เหลือน่าจะคุ้มกันชาลีกัน แต่แปลกนะ อัลฟามันยังไม่ไปกันเลย เฮ้ย ตัวนึง ตัวนึง เห็นตัวนึงเมื่อกี้แบบ โอ้โห พลาด โอ้โห พลาด อุ้ย โอ้โห มาซ้าย มีซ้ายมาตัวหนึ่ง เอาใหม่ครับ เอาใหม่ เมื่อกี้รนไปหน่อย รีบไปโดยที่ไม่รอเพื่อนนะผม มันก็จะประมาณนี้แหละ โอ้ มีอาการแหลกเล็กน้อยครับผม อาการแหลกกลับมาอีกแล้ว โอ้ โอ้ ระเบิดใคร โอ้โห ไม่ทัน อ๋อ มีอาการ อาการแหลกอีกแล้วอ่ะ ลวงไหมเนี่ย โอ้โห ไม่ทัน อุ้ย โดน เราได้ใช่ไหม มัน มันเข้าเน้นๆเลยนะเมื่อกี้ อุ้ย อุ๊ตก ไม่ตายเลย ใจเย็นเพื่อน ใจเย็น ใจเย็น friendly friendly จะยิงกันทำไมล่ะ ปาระเบิดนำ ออกซ้ายเลยดีกว่า โอเค นี่เพื่อนเรา reload reload กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด แล้วจะเอียงตามทำไมเนี่ยไม่เข้าใจ โอ้โห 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 โดนอะไร มันเพื่อนมันซ้อนกันนะผมมองไม่เห็นเลยเมื่อกี้ อ๋อระเบิดเหรอเทพไทโล เอ้า คนไทยนี่หว่า ตอนนี้เราต้องดันคุ้มกัน สามจุดนี้ไม่ให้โดนยึดคืนนะผม ทั้งอัลฟา บาโว และก็ชาลี เอ๋อ จากไหนอะอัลฟาเราโดนยึดไปละ เดี๋ยวเราต้องไปสมทบกับเพื่อนผู้กู้คืนกัน กำลังกู้คืนได้แล้วนี่ ใช่ไหม เชื่อไหม ตอนพักผม ตอนพักมันจะมา ไปนั่นๆเห็นไหม เห็นไหม ใครได้อะ เพื่อนน่าจะได้นะไม่ใช่ผม โอเคครับ มาสู่เกมที่สาม ซึ่งอาการค่อนข้าง โคตรจะแหลก พูดได้เลยว่าโคตรแหลก ดูดิ ไม่มีการเคลื่อนไหวเลย โอ้ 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 โอ้ย โอเคครับผม มาสู่เกมที่สี่ เมื่อกี้ผมรีเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์เลย อันนี้จะมาลองเล่นเซิร์ฟสิงคโปร์ดูผม ซึ่งมันอยู่ใกล้สุดเนาะ ไม่รู้ว่าจะ work ไหม ก็มาลองดูกัน ซึ่งแถมแบบนี้ยังเป็นมืดสะใจผมด้วย ซึ่งมันจะเหมาะกับเซตสองของสไนที่ผมแต่งครับผม เพราะว่าถ้าเป็นเซตแรกของ Scout Rifle scope มันจะเล็งผ่าน night vision ยากผม อันนี้จะเล็ง ง่ายเลย นี่ อ้าว ไม่ ไม่ได้ละ อ่า อันเนี้ยคือเล็ง เล็งเห็นชัดง่ายกว่าเพื่อนเลยนะผม เดี๋ยวจะมาลองดูกันหลักๆที่กลัวตอนเนี้ยคือ มันมีอาการแหลกไหม สองตัว สองตัว โอ้ มีตัวใกล้ เอ้ย นั่นนั่นนั่นเห็นไหม เห็นไหม แวบๆเมื่อกี้ โอ้โห ทำไมได้เพื่อน เล็งช่วยมากเลยผม เนี่ย คือเวลาเล่นสไนเราต้องยิงแบบ เบิ้ลคลิกนะครับผม เอาอะไรอีก อ๋อ หลุมแมป เออ โดนดิ อย่าเล็งตาม เล็งอย่างประณีต โอ้โห อ้าว ชนะเฉย โอเคครับ อย่างน้อยๆคิดว่าน่าจะได้สักสอง สองศพ ใช่ไหม โอ้ ได้สามเฉย โอเค ก็ไม่ได้แย่ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับผม มา คิดว่าเซิร์ฟสิงคโปร์น่าจะเล่นไหวละ ก็หวังว่านะผม ในอนาคตมันคงจะแก้เรื่อง ping ได้สักที เพราะว่าผมเล่น map อื่นอะ ไม่มีปัญหาเลยนะ เป็นแต่กับ map เนี้ย map Phantom Force อะไรเงี้ย เออ คือเล่นแล้วก็ลื่น ลื่น ลื่นหมดเลย ผิดกับ map เนี้ยที่มันแบบ lag กับอะไรอะ แต่ก่อนหน้านี้ยังเล่นได้อยู่เลย ทำไมกดเริ่มไม่ได้ Your ping too high เกมมึงปิงเอง โอเคครับผม เกมสุดท้าย ผมจะใช้เจ้าตัวเซตแรกนะครับผม มาลองเล่นกันดูบ้าง หวังว่าจะไม่แหลกนะกับแบบนี้ เพราะแบบนี้ค่อนข้างเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วรู้สึกว่าโดนไหมเนี่ย รีโหลด ขึ้นลำไม่พร้อม โดนอะไร โอเคครับ เพื่อนเราก็สอยสไนมันมือเลยตอนนี้ เดี๋ยวผมขึ้นหน้าดีกว่า เพื่อนให้เพื่อนคุมหลังไว้ครับผม เฮ้ย อะไร ค่อยๆพีออกไปนะครับผม โอ้โห ไม่ทัน เปลี่ยนมุมเล่นกันดีกว่าครับผม ยังไงไอ้นี่ก็ดักไปละ น่าจะดันกลับยาก โอ้โห แล้วเพื่อนมาอออะไรกัน อุ๊ยสุ่มยิงเข้าไปครับผม ลูกปืนเราแรงทะลุอยู่แล้วหามุมดักเล่นนะครับผมเหมือนเพื่อนจะดันจนทางนั้นน่าจะเข้ามาลึกไม่ได้ละ อืม โดนไปดิ โอ้โห กระสุนหมด โอ้ ติดกิ่งไม้เนี่ยนะ โอ้โห ดีอย่างนี้ กิ่งไม้พี่แข็งแกร่ง ขึ้นมาทันที จังหวะมันดีมากเลยนะเมื่อกี้ คือโดนตั้งแต่นัดแรกแล้วอะ เห็นไหม เจ้ากำดันแข็งแกร่ง มาแล้วมาแล้วมา ลูกค้าเรามาแล้ว โอ้ย มุมบัก เฮ้ย ขอโทษ เดี๋ยวผมพยายาม ไม่พยายาม พยายาม ไปดักเอาดีกว่า จะดักได้หรือเปล่า นี่แหละประเด็น โอ้ ไอเราก็นึกว่าเพื่อนดูซ้ายให้เพื่อนไปตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย เฮ้ย จากไหนเนี่ย ข้างหลังมึงอะเพื่อน โอ้โห กูเกือบตาย อืม โดนเองดิ อุ้ย ระเบิด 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 โอ้ย ดีไม่ทัน เออ ทางนี้มันเข้ามาได้ไหมวะ ทางนี้มันเข้ามาได้ไหม ไม่น่าได้หรอกมั้ง พอเราดักก็ไม่มีมา อะไรกันวะ เดี๋ยวพอผมไปใช่ไหม เดี๋ยวมันก็จะแห่กันมาปุ๊บ ผมก็จะ ด้องในพริบตา ฉีกขวาไปเลย ขวา โอ้โห โอ้โห เห็นไหมทีอย่างนี้ ทีอย่างนี้มันจะแห่มา ออกขวาเลยครับ ตรงนี้มันน่าจะขึ้นเยอะ โอ้ โอ้ กระตุก กระตุก ยังไงถ้าเกิดมันพายพีออกมาก่อนยังไงเราก็ยิงได้ก่อนนะผม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม จะเสร็จเพื่อนก่อนนะผม
Go, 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 go. Go, go, go.
โอ้เพื่อนเพื่อนสื่อสารกันละ
Shit.
ขวาขวามาครับผม เอ้าเราไปยิงซ้ำ เพื่อนทำไมล่ะ
I got one. There's another one.
มาละ แล้วมาตอนผมเหนื่อยจากถือปืนนี่นะ อ่าโดนไปหนึ่ง ปาปาระเบิดยับไปก่อนปาระเบิดยับไปก่อน เราเหนื่อยอยู่ครับเราเหนื่อยอยู่
Back off, back off.
โอเคเพื่อนดันไปละเดี๋ยวเราตามเลยแล้วกัน ขวามันไม่น่าจะมา มันไม่น่าจะเล่นขวากัน เรากันดูซ้ายไว้เลยดีกว่า ให้เพื่อนดูขวาไปเอ้ยดูซ้ายไปเราดูขวาดีกว่า เฮ้ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมาแล้ว มันมาจังหวะกระตุกอะ มันมาจังหวะกระตุกอะ เฮ้ยคานอะไรล่ะ คานอะไรล่ะพี่ คุ้มกัน โอ้โหแวบเดียวแวบเดียวจริงๆ เกือบไปแล้วเมื่อกี้ เขา cover โหลดกระสุนให้เต็มครับผมเรามีแค่ห้านัด เสี่ยงออกไปขวาอีกนิดดีไหม คามากับศพเหรอ เห็นนะ เห็นนะ เนี่ยพอเล่นไม่ปลิงนี่มันสนุกอย่างนี้เหรอครับคุณผู้ชม โหลดโหลดให้เต็มโหลดให้เต็ม ยิงแล้วโหลด ยิงแล้วโหลด โอ้โห จังหวะคาน เพื่อนเราต้องไว้ครับผม เพราะงั้นผีผางออกไปไม่ได้ โอ้ มีตัว มีตัวจริง มีตัวจริง โอ้ จบเกมพอดี โอเคครับ ก็จบกันไปสำหรับ challenge ใช้สไนลุย ทั้งเกมกับ map Roblox เอ้ย กับเกม Deadline map กับเกม Roblox map Deadline นะผม ซึ่งเกมนี้มัน เอ้ย map เนี้ยมันน่าจะสนุกขึ้นนะ ถ้าไม่มีอาการแหลกเลย เพิ่งมาสนุกจนช่วงท้ายๆนี้เองครับผม ในเกมสุดท้ายแล้วก็ ขอฝาก หวังว่าในอนา- อนาคตนะผม แบบนี้คงจะแก้ปัญหาตรงจุดนี้ได้ เพราะแต่ก่อน ก่อนหน้านี้อย่างที่บอกครับผม มัน มันลื่นมากเลย กราฟิกอาจจะยังไม่สวยมาก แต่ mechanic ระบบแต่งปืนที่มันเอาของ ของจริงอะมาแต่งอะก็ถือว่าสุดยอดแล้วผม เหลืออีกนิด แต่มาติดตรงอาการแหลกของมันนี่แหละ ก็จบกันไปแล้วผมกับ challenge นี้ หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วย และที่สำคัญก็ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ โย่